ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าอนาคตครับคุณจรพันธ์ครับ
ค่ะในช่วงเล่าอนาคตวันนี้นะคะพูดคุยกันถึงเรื่องไทยบูรณาการลดก๊าซเรือนกระจกค่ะผลักดันสู่สังคมคาร์บอนต่ำทั้งสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจพูดคุยกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในช่วงเล่าอนาคตค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกนะครับด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะฟังข้อมูลก่อนค่ะท่านผู้ฟังและก็ร่วมสนุกด้วยการส่งคำตอบเข้ามานะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ข้อมูลคือธนาคารออมสินจัดโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในภาคการท่องเที่ยววงเงินกู้วงเงินสูงสุดค่ะรายละไม่เกิน 500,000 บาทนะคะปลอดชำระเงินต้น1ปีค่ะนี่เป็นข้อมูลกันนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะธนาคารออมสินจัดโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในภาคการท่องเที่ยววงเงินสูงสุดรายละไม่เกิน 500,000 บาทปลอดชำระเงินต้น1ปีค่ะฟังเป็นข้อมูลกันแล้วนะคะท่านผู้ฟังและในช่วงนี้ค่ะมาฟังคำถามกันวันนี้ทางรายการถามว่า ธนาคารออมสินจัดโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในภาคการท่องเที่ยววงเงินสูงสุดรายละไม่เกิน 500,000 บาทปลอดชำระเงินต้นนานกี่ปีค่ะ
ครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่ะเริ่มที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ยังได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่องด้วยการขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติต่อไปอีก3เดือนค่ะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคม2563ค่ะพร้อมกับเปิดทางเลือกให้กับลูกค้าที่ไม่ประสงค์จะพักชำระหนี้ต่อและต้องการออกจากมาตรการสามารถเลือกแผนการชำระหนี้ได้3ทางเลือกค่ะคือแผนที่1ค่ะพักชำระเงินต้นชำระเฉพาะดอกเบี้ยทั้งจำนวน 100% ค่ะจากเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิมส่วนแผนที่2ค่ะชำระดอกเบี้ยปกติทั้งจำนวน 100% และเงินต้น 50% และแผนที่ 3 ค่ะชำระเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิมโดยลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์และเลือกแผนการชำระหนี้ด้วยตัวเองได้ที่แอปพลิเคชัน MyMo ค่ะตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2563 นี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ค่ะ
เรือโทกมลศักดิ์พรหมประยูรนะครับผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้นำนวัตกรรมการบริหารจัดการระบบภูมิสารสนเทศหรือว่า Geographic Information System หรือ GIS มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการภารกิจของหน่วยงานในการแสดงผลระบบแผนที่แสดงข้อมูลระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการและแสดงทรัพย์สินต่างๆภายในอาณาบริเวณท่าเรือกรุงเทพซึ่งจะได้รับประโยชน์จากข้อมูลทางกายภาพในเชิงพื้นที่และพิกัดตำแหน่งที่มีมาตรฐานอ้างอิงและรองรับการทำงานร่วมกับโปรแกรมที่พัฒนาสำหรับการปฏิบัติงานท่าเรือให้มีความสะดวกมีความรวดเร็วและมีความแม่นยำสูงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อเป็นการสนับสนุนการท่าเรือแห่งประเทศไทยให้กลายเป็นท่าเรือที่ได้มาตรฐานสากลนะครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.กระทรวงคมนาคมกำหนดยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษบูรพาวิถีบางนาชลบุรีและทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันอังคารที่ 8 กันยายน 2563 ค่ะสำหรับทางพิเศษที่อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานฉบับแก้ไขใหม่คือทางพิเศษเฉลิมมหานครทางพิเศษศรีรัตน์และทางพิเศษอุดรรัตยาการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและบริษัทผู้รับสัมปทานตกลงยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษจำนวน 2 วันคือในวันที่ 4 กันยายน 2563 และวันที่ 7 กันยายน 2563 ค่ะตั้งแต่เวลา 0:01 น.จนถึง 24 นาฬิกาค่ะ
มาถึงช่วงเล่าอนาคตนะครับเรื่องของการบูรณาการเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกและผลักดันเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำทั้งสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจนะครับไปคุยกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับจตุพรครับ
คุณธีรพัฒน์ครับผมจตุพรครับ
ครับก็เรามีแนวคิดยังไงครับเรื่องการผลักดันให้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำเนี่ย
สวัสดีครับ คือต้องเรียนให้ทราบว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย
ครับ
ก็เป็นปัญหาทั่วโลกนะฮะคุณธีรพัฒน์ครับและประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่
ครับ
กำลังพัฒนานะเพราะนั้นก็มีการปล่อย เรียกว่าก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างเยอะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็โลกเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับแล้วอันเรื่องนี้ก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะท่าน
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เน้นย้ำนะครับเพราะว่าวันนี้คนก็ไม่เข้าใจนะคุณสังเกตว่า
ทำไมฮะ
ถามว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงของอากาศมันเกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่ชีวิตของคนหรือเปล่านะคนก็ถ้าอยู่เอ๊ะมันเกี่ยวไหมมันร้อนไหมอะไรเป็นเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
ครับ
คุณก็สังเกตว่าการฝนตกฤดูการเปลี่ยนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรเนี่ยมันประเทศไทยเนี่ยอากาศหนาวนี่แทบจะไม่มีเลยไหมฮะเมื่อก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ
ใช่ใช่ใช่
การเปลี่ยนแปลงฝนตกกระจุกไม่กระจายนะคนทำไมน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ย
ครับ
อันนี้มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งโลกนะครับประเทศไทยเราก็ไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นเพียงแต่ว่าการปรับตัวนั้นจะมีความสำคัญเพราะฉะนั้นโลกเนี่ยเขาก็เลยมีการพูดคุยกัน
อ๋อ ครับ
นะถ้าเคยคุยเรื่องของ Paris Agreement นะครับเรื่องของว่ากันด้วยกรอบการสัญญาเรื่องการแปลงภูมิอากาศเพราะโลกก็ยังคุยกันเรื่องนี้อยู่นะครับพอดีมันมีเรื่องโควิดมาก่อนไง
ครับอ๋อ
ในที่มาคนก็เอ๊ะมันอะไรจะสำคัญกันอันนี้ผมยกตัวอย่างนะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ยท่านวรวุฒิศิลปอาชาท่านก็ไปพูดคุยกับ UN นะเขาก็บอกว่าเนี่ยยกตัวอย่างนะไอ้กรณีเหมือนกบเนี่ย
กบ
เวลามันโดดนะกบยกกบเนี่ย
กบท้องนาเนี่ยฮะ
เวลาต้มน้ำร้อนเนี่ยเราเอากบโยนใส่กบมันโดดหนีเลยก็ลักษณะนี้มันเหมือนกับไอ้เรื่องของโรคที่เกิดโควิด
ใช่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 
-19 เนี่ย
อ๋อ
คือเห็นปุ๊บโดดหนีคือคนกลัวตายไงแต่ลักษณะของการที่มันมีปัญหาเรื่องโลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงของการมันค่อยๆเป็นไปโดยเรารู้สึกตัวก็เหมือนกับไอ้หม้อเนี่ยแต่ว่ากบอยู่ในกำลังว่ายน้ำเย็นๆแต่
ครับ
ไอ้หม้อมันค่อยๆต้มร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไงตายไม่รู้ตัวไง
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันค่อยๆซึมอยู่กับทุกภูมิภาคนะครับแล้วก็
ครับ
อากาศภูมิอากาศที่มันเพิ่มขึ้นปีละ1 องศา2 องศามันเกี่ยวอะไรใช่ไหม
อืม
แล้วก็เป็นการละลายของ น้ำกงน้ำอะไรมันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้ทุกประเทศเนี่ยต้องมาหันมาจับมือกันและหามาตรการใช่ไหมในการที่จะมามองว่า แต่ละประเทศจะทำยังไงในการที่จะลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกประเทศไทยเราก็เข้าไปอยู่ในภาคีเรื่องนี้เหมือนกัน Paris Agreement เพราะเราก็ร่วมกันทีนี้ก็ถามว่า ไอ้ภาคไหนที่มันปลดปล่อยที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำลายบรรยากาศก็ภาคพลังงานใช่ไหม
ครับ
ที่เราเน้นภาคพลังงานภาคคมนาคม และภาคกระบวนการอะไรเรื่องกระบวนการทางอุตสาหกรรมที่ใช้ผลิตภัณฑ์คือการผลิตอ่ะเช่นทำปูนซีเมนต์ทำต้องมีการเผาการอะไรต่างๆแล้วก็ปล่อยอากาศออกไปเพราะฉะนั้นไอ้ 3-4 ส่วนเนี่ยมีความสำคัญ
ครับ
รวมถึงภาคการเกษตรด้วยนะคุณพิรพัฒน์นะเพราะฉะนั้น
ฮะ
ทุกส่วนเนี่ยทุกภาคส่วนเนี่ยมันก็จะมีการปลดปล่อยสิ่งที่มันเป็นปัญหาเรื่องของการ ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีการคิดเพราะเลยต้องประเทศไทยต้องเข้าไปอยู่ระบบของโลคาร์บอนต่ำไงต้องช่วยกันดูแลอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคล้ายๆว่าเราก็เป็นประเทศในเอเชีย
ครับ อืม
ตะวันออกเฉียงใต้ที่ค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็การนำมาสู่ในการเป้าหมายก็ค่อนข้างดีนะ
ครับ
การปลดปล่อยแล้วเราสามารถควบคุมได้พอสมควร กระทรวงทรัพย์เนี่ยมีสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรทรัพย์สินเป็น focal point เรื่องนี้เลย นะและอีกอนาคตนะคุณพิพัฒน์เราจะมีกฎหมายเรื่องนี้นะเป็นพรบเลยนะ
ครับ ครับ
เป็นพรบเรื่องการวันนี้ทุกอย่างเนี่ยเราใช้ลักษณะของภาคความสมัครใจไงขอร้อง
อ๋อ
ขอความร่วมมือ ก็ ก็ช่วยกัน
ครับ
ทุกคนก็ aware ไงเดี๋ยวนี้ไปช่วยกันปลูกป่าอะไรต่างๆในการที่จะลดคาร์บอนอะไรต่างๆเพราะนั้นเนี่ยอีกหน่อยมันมีกฎหมายนะ
ครับ
เมื่อมีกฎหมายปุ๊บมันจะเป็นภาคการบังคับละ
อืม
ถ้าไม่ทำจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยจะมีมาตรการออกมาทั้งกฎหมายทั้งการบังคับแต่วันนี้ก็ขอความร่วมมือก่อนตอนนี้กฎหมายนี่ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่กฤษฎีกาละในการ
ฮะ ครับ
ยกร่างละที่ผมใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้ทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้นะฮะคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับทีนี้ว่าภาคประชาชนเองเนี่ยลำพังภาครัฐอย่างเดียวคงไม่ไหวมั้งฮะ
นะครับ ไม่พอครับประชาชนนี่
ไม่พอเออ
คือวันนี้ท่านนายกก็ให้การบ้านผมมาทางกระทรวงว่า ภาคประชาชนนี่สำคัญเพราะเราต้องสร้างการรับรู้ไง
ใช่
วันนี้ที่ว่าคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจไง
ครับ
ว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงใช่ไหมฮะนะวันเนี้ยที่ผมล่าสุดที่คุณพัฒน์ต้องถามว่าเอ๊ะ31 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีการรวมส่วนราชการทั้ง5กระทรวงนะแล้วก็หน่วยงานที่ระดับกรมเนี่ยมาคุยกันนะแล้วก็ระดับภาคอุตสาหกรรมนะภาคผลิตอะที่จะเป็นผลิตไอ้ปูนเนี่ยนะมาคุยกันนะว่าเอ๊ะเราจะลดยังไงเพราะขั้นตอนการผลิตปูนเนี่ยมันมีบางส่วนเนี่ยที่การผลิตจะทำให้เกิดการปลดปล่อยสูงเขาก็เพิ่มระบบนี้เข้าไป
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะลดไงแล้วก็มีกำหนดว่าต้อง300,000 ตันนะในกี่ปีกี่ปีอันนี้คือทุกส่วนราชการมาร่วมกันก็ถือว่าเป็นการเรียนมาอยู่ที่ค่อนข้างใหญ่นะแต่อันนี้ก็คือภาคอุตสาหกรรม
ภาครัฐอืม
ภาคอุตสาหกรรมก็โอเคเน้นแต่ว่าบางทีไอเรากระบวนการผลิตเข้าไปเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคุณพิรพัฒน์
ครับ
มันค่อนข้างจะแพงไง
ครับ
นึกภาพไหมมันค่อนข้างจะแพงเช่น
โอ้นึกออกครับนึกออก
ใช้รถ EV นะโอ้มันก็แพงมันจะเติมที่ไหนใช่ไหมน้ำมันมันถูกเนี่ยแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมว่าหนีไม่พ้น
อืม ฮะ มันต้องมา
ใช่ไหมฮะมันต้องมาแน่เพียงแต่ว่าวันนี้มันต้องค่อยๆปรับตัวไปแต่ที่กลับมาภาคประชาชนคุณก็เอ๊ะเขาจะเข้าใจไงอันนี้เป็นการบ้านสำคัญนะ
ครับ ครับ
ซึ่งผมเนี่ยที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำให้ ไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้ได้ เดี๋ยวคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมฝนตกน้ำท่วมอะไรนะคนก็ไปมองเรื่องของ กระบวนการของการก่อสร้างการที่จริงมันต้องถามว่าถ้าอากาศมันเหมือนปกติเมื่อย้อนหลังไปสัก20 ปีเป็นผู้บริหารเรารู้หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน
ใช่ใช่ใช่
การปรับตัวก็สภาพแต่วันนี้มันไม่รู้ว่าไหนฝนไหนมันจะมาตอนไหนไง
จะมากจะน้อยก็ไม่รู้
ใช่ไหม มันตกกระจุกไม่กระจาย
ครับ
เมื่อก่อนตกเหนือเขื่อนอันนี้ตกใต้มันเปลี่ยนหมดเพราะฉะนั้นการวางแผนของประเทศเนี่ยมันต้องเปลี่ยนหมด
อืม
การสร้างเขื่อนสร้างระบบกักเก็บน้ำการสร้างอะไรแต่มันเปลี่ยนหมดเลยนะคุณวีรพัฒน์อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ
ซึ่งทุกคนก็เลยต้องมองต้องมาช่วยกันตรงเนี้ยนะเพราะฉะนั้นประชาชนนี่ต้องสำคัญแต่ว่าประชาชนสำคัญเราต้องสร้างการรับรู้ไง
ครับ
นะวันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญสุดตั้งแต่เด็กนะใช่ไหมนี่มาถามว่าไปถึงการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้ อะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลมันมีความเกี่ยวเนื่องกันหมดมันก็แบบเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคุยกันให้ชัดเจนเรื่องนี้การสร้างการรับรู้นะครับเพราะพี่น้องประชาชนมีความสำคัญที่สุดภาค
ครับ อืม
การเกษตรการไถนาการอะไรต่างๆเนี่ยขนาดเอาง่ายๆว่าเลี้ยงวัวเยอะก็มีปัญหาเพราะว่า
ใช่
ปล่อยก๊าซมีเทนออกจาก ของอย่างเงี้ยมันก็มีผลหมดทุกอย่าง
ครับ
แล้วทุกคนก็ต้องมองค่อยๆมองไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ว่าวันนี้ต้องยอมรับว่า ความก้าวหน้าของประเทศไทยนะฮะในการเข้าสู่การกระบวนการของ สนธิสัญญาเรื่องของ Paris Agreement เราทำค่อนข้างได้ดีนะครับ ของการลดเรื่องของการลดของการคมนาคมเรื่องของการภาคของ พลังงานเนี่ยเราค่อนข้างดีเลยครับซึ่งอันนี้เราก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้วเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาอีกนิดซึ่งเขาบอกว่าเขามีแผน2ช่วงนะช่วงหนึ่งก็ก่อนปี2020ซึ่งอันนี้เราทำแล้วแล้วเราถือว่าเราก็ไปได้ดีละแต่หลัง2020ไปเนี่ยมันก็มีความท้าทายในการที่เราจะทำต่อไปเพราะฉะนั้นไอ้การที่เรา
ครับ อืม ครับ
MOU เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมนะอันนี้จะช่วยนะช่วยหมายว่าช่วยในการที่ลด การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 300,000 ตันนะ
ครับ
เนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยคือตามนี้แต่ว่าการปลดปล่อยก๊าซเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่า
300,000 เลยฮะโอ้โห
ภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
จะซื้อไอ้ปูนพวกนี้ได้ไหมคือมันอาจจะแพงกว่านิดนึงอ่ะนึกภาพไหมฮะทีนี้กลับมาดูในภาคของการ e-bidding ของพวกเราเนี่ยถ้าคุยกันก็คุยกันในวงการระดับปลัดกระทรวงครับที่ดีเนี่ยถ้าราคามันถูก
ครับ
นะมันถูกแล้วมันสามารถที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ผมว่าภาครัฐก็น่าจะสนับสนุนเป็น green procurement การประมูลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้น่าจะช่วยลดนะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันยังไม่ถึงมันไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันยังมีภาคอื่นที่ต้องการแข่งขันในการที่มันอันนี้ถูกกว่าอันนี้แพงกว่าอะไรต่างๆนะแต่ว่าอันสักระยะหนึ่งถ้ามันสามารถที่เข้าไปแก้ปัญหาตรงนั้นได้เรื่องของการลดราคาให้มันใกล้เคียงกับที่เป็นของปัจจุบันใช่ไหมครับแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องการแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมผมคิดว่านี่จะช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างดีที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่
อืม ครับ อืม ครับ ใช่ครับ แต่สิ่งที่จะเป็นปัญหาสำหรับบ้านเราคือภาคการเกษตรโดยเฉพาะการทำนาไหมฮะอันเนี้ย
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ทีนี้อย่างนี้นะฮะว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าการปลดปล่อยไอ้เรื่องของก๊าซเรือนกระจกเนี่ยต้องยอมรับว่าสิ่งที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะเรื่องของการปลดปล่อยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของภาคพลังงาน
ครับ
ภาคการเกษตรนะภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ภาคของเสียภาคเกษตรเนี่ยถือว่าถ้าในสัดส่วน 100% เนี่ยภาคเกษตรเนี่ยก็น่าจะประมาณสักเป็นระดับที่2อะนะเป็นระดับที่2แล้วนะที่ปล่อยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปเนี่ย
ครับ
นะภาคหนึ่งภาคพลังงานสองภาคการเกษตรสามภาคกระบวนการผลิตซึ่งเราจับมือกันเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
และภาคของเสียคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราใช้อยู่เพราะฉะนั้นภาคการเกษตรก็เป็นภาคที่เป็นระดับ2ในการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งมันรวมทุกรายละเอียดเช่นการทำงานการใช้อุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมการปลูกการพบการน้ำอะไรต่างๆการเผาไหม้อะไรต่างๆที่การเผาเปลี่ยนปรับการเกษตรถึง
อืม น้ำเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
เป็นปัญหาเรื่อง PM 2.5 PM 10 ที่เกิดขึ้นเราเห็นเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาแต่มันอยู่กับคนส่วนใหญ่ไงคุณธีรพัฒน์
ครับ ครับ
มันอยู่กับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เพราะบ้านเราเป็นภาคการเกษตร
ใช่
แต่นี่การปรับเปลี่ยนภาคการเกษตรมันต้องปรับเปลี่ยนระบบการผลิตทั้งหมดใช่ไหมการมองไปถึงที่ท่านนายกพยายามจะเน้นเรื่องการ Agri-Map การวางแผนการทำน้อยได้มากวันนี้เราทำมากเราได้น้อยไง
โอ้ครับ
ไม่น้อยไม่พอกับไปกระทบ เรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกนะอันนี้ก็ต้องมันก็ต้องมาช่วยกันตรงมิติตรงนี้ด้วยครับ
ครับดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะ
ไม่ทำก็ไม่ได้ฮะอีกหน่อยคนก็แต่นี่มันก็โชคดีนะมันก็มีตัวเลขที่น่าสนใจในช่วงโควิดที่ผ่านมา 3-4 เดือนเนี่ย
ครับ ลดเหรอฮะ
ลดฮะลดอันนี้เห็นสัดส่วนของการใช้พลังงานเนี่ยเรื่อง
อ๋อ เลยครับ
PM 2.5 การใช้มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
ลดลงอ๋อครับ
สัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงเลยนะแต่ว่าหลังจากเริ่มเปิดปุ๊บมาอีกละเนี่ยเพราะนั้น
ครับ
เป็นที่ยอมรับเลยว่าภาคของการคมนาคมเนี่ยพลังงานเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรายังใช้กันอยู่เยอะนะครับแต่ว่าโควิดมาเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนนิ่ง
ครับ อ่า
นิ่งแล้วกลับมาคล้ายๆกับอยู่กับที่เนี่ยก็ทำให้ภาคไอ้ตรงเนี้ยมันลดลง
ครับเนี่ย
แต่นี่จะกลับมาอีกละ
เสียดายคุณจตุพรช่วงหยุด 4 วันนี้ถ้าไม่มีฝนนะเราจะเห็นท้องฟ้าเหนือกรุงเทพนี่ใสเลยนะฮะ4
เราจะกลับมา กับ
วันเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้
แล้วมันจะสะท้อนให้เห็นว่าไอ้นี่แหละไอ้ตัวคาร์บอนเนี่ยมันมีผลจริงๆนะครับ
มีผลนะมีผลอย่างมากเลยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าในต่างประเทศเนี่ยก็เขาคุยกันเวทีนี้ค่อนข้างสูง
ครับ
มากเลยนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันหยุดไปหน่อยนะครับรัฐมนตรีก็พยายามไปชี้แจงว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้ามากคือเขาก็ชื่นชมนะประเทศไทยเนี่ยที่จะในลดเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยทุกประเทศทุกคนก็สนใจไง
ครับ ฮะใช่
วันนี้ทุกคนก็ต้องเข้ามาช่วยกันในการดูแลตรงสิ่งต่างๆตรงนี้ครับ
อืมครับแต่ของเรานี่เอาว่าระดับปัจเจกเนี่ยระดับคุณจตุพรระดับผมเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นกันยังไงดีฮะเพื่อให้มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งอะเอาง่ายๆครับ
ครับ อันนี้สำคัญนะ คือตั้งแต่เราตื่นนอนมาเนี่ยกระบวนการทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่เราตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำการใช้น้ำต่างๆอันนี้มันมีผลหมด
ใช่ใช่ใช่
นะมันมีผลกระทบหมดจะถึงออกไปทำงานใช้รถส่วนตัวไหมใช้รถ
ครับ ขับรถยังไง
ไปใช้รถของไอ้ขนส่งมวลชนไหมอะไรต่างๆมันจะส่งผลไปเรื่อยมันจะส่งผลกระทบเลยไปถึงเราเข้านอน
ครับ
นะไปถึงการกินการอะไรการปล่อยกินก็อาหารเหลือไหมทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ชี้เห็นการใช้ถุงพลาสติกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ปัจเจกบุคคลเนี่ยก็สำคัญนะก็ต้องรู้จักและต้องที่เราจะไปบอกโอ้ต้องโทษทุกคนโอ้โหวันนี้เราก็เหนื่อยนะเพราะว่าวันนี้บ้านเรามันมีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเฉพาะตัวมาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
การทำอะไรมันก็เหมือนกับย้อนแย้งไง
ฮะ
พูดก็เหมือนกันวาทกรรมไงคนว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่เป็นอย่างเราบ้างเลยเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เริ่มต้นง่ายๆคือการพยายามลดสิ่งที่เราใช้อยู่ให้มันพลุงพลังอ่ะใช้น้อยใช้ซ้ำทำใหม่ใช่ไหมกินน้อยกินน้อยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราพยายาม
อืม ครับ กินพอดีพอดี
กินพอดีมีพอดีกินพอดีแค่พอใช้ปรับนิสัยให้พอเพียงอันเนี้ย
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าไอ้ที่สำคัญสุดคือที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ที่ให้ คำสอนเรื่องของการใช้พอเพียงเศรษฐกิจพออันนี้มันจะช่วยได้เยอะเลย
อ๋อ
นะแล้วมันโยงไปถึงเรื่องของ ทฤษฎีใหม่ในการใช้มีการ ใช้สิ่งนี้ปลูก กี่อย่างใช้ประโยชน์3อย่างประโยชน์4อย่างอะไรทำนองเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนการใช้สิ่งที่มันเกิดการเหมือนกับ กระบวนการผลิตที่มันเหมือนกับวงจรที่มัน
อืม
ครบทุกมิติอันนี้สำคัญนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้มันต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมาช่วยกันสอนเด็กสอนอะไรต่างๆต้องทุกคนต้องช่วยกันแต่ว่าถามว่า
ครับได้ครับ
มันจะขนาดไหนใช่ไหมจะขนาดไหนนั่นเองนะทุกคนก็ที่ผม
ติดตามดูติดตามดู
มันจะกลับไปที่ผมพูดเบื้องต้นว่าเรื่องของไอ้ต้มกบเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเป็นร้อนกระโดดใส่หนีเลยทุกคนเห็นแต่เรื่องของกระบวนการเปลี่ยนแปลงของมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่วันนี้วิทยาศาสตร์เขาเห็นชี้แล้วอุณหภูมิสูงขึ้นปีละ1
อืมใช่ ครับ ครับ
องศา2 องศาเนี่ย3 องศา4 องศา เราก็ถ้าเราร้อนเราไปห้องแอร์ใช่ไหมเราก็ไม่สนใจแอร์ก็ปลดปล่อยก๊าซ
ครับ อ่า
เรือนกระจกอีกใช่ไหมปล่อยไปทีนี้ก็คือเราก็ไปปรับตัวเองในเขาสิ่งที่สบายแต่ในอนาคตเนี่ยใครจะรู้ว่า
ครับใช่
ถ้ามันร้อนไปถึงจุดหนึ่งใช่ไหม น้ำท่วม น้ำแข็งละลายฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับอันนี้มันจะส่งผลเราโดยตรงเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องช่วยกันอย่างสำคัญที่สุดครับ
ครับ อืม ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับจตุพรครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับ
ครับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับหันไปมองฟ้ามาแล้วนะฮะจากลพบุรีส่งตรงมาเลย
ค่ะ
<laughs> ดีที่วันนี้มันหยุดเนี่ยคุณจตุพันธ์นะครับ
ใช่
เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเราไปเฉลยคำถามกันครับ
ค่ะวันนี้นะคะที่ทางรายการได้ถามไว้ก็คือธนาคารออมสินค่ะได้จัดโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในภาคการท่องเที่ยวค่ะโดยมีวงเงินสูงสุดรายละไม่เกิน 500,000 บาทนั้น ปลอดชำระเงินต้นนานกี่ปีคำตอบคือ1ปีค่ะ
ครับใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันจันทร์หน้าครับกลับมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ